และสำหรับลำดับที่ 3 ดิฉันขอเรียนเชิญ ดร.วสันต์ ภัทรอธิคม ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ NSTDA กับ NSTDA Showcase Traffy Fondue ให้ AI ช่วยฟังเสียงเมืองค่ะ ขอเรียนเชิญท่านและขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ
ใครเคยได้ยิน Traffy Fondue บ้างไหมครับ ถ้าไม่เคยเดี๋ยววันนี้โอ้มีคนได้เคยได้ยินระดับหนึ่งก็ ในเมืองทั่วประเทศทั่วโลกนะครับในเมืองที่มีคนเยอะแยะมากมายเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย เสียงเล็กๆของเราเนี่ยเวลาเราเดินไปไหนเนี่ยเราเห็นปัญหาเราเห็นข้อบกพร่องเราเห็นสิ่งที่ควรแก้ไขเนี่ยแต่เรามักจะคิดว่าเสียงเล็กๆของเราเนี่ยมันมักจะจมหายไปกับความวุ่นวายนะครับแต่เราคิดว่าบางเรื่องเนี่ยดูเล็กแต่เกิดผลใหญ่บางเรื่องน็อตหายไปตัวหนึ่งล้มมาทั้งเรื่องใช่ไหมครับบางเรื่อง เป็นปัญหาที่เกิดซ้ำเพราะว่าไม่มีใครได้ยินปัญหาของเราตั้งแต่แรกวันนี้ผมจะมาชวนทุกท่านเนี่ย มาทำความรู้จักกับแพลตฟอร์ม Traffy Fondue นะครับแล้วก็เวอร์ชันที่เอา AI มาช่วยฟังเสียงของเมืองนะครับทำให้ประชาชนเนี่ยไม่ต้องตะโกนแต่ก็มีคนได้ยินนะครับ คอนเซ็ปต์ของ Traffy Fondue เนี่ยเริ่มต้นจากความแนวคิดง่ายๆเลยเราอยากให้ประชาชนทำยังไงถึงจะแจ้งปัญหาได้ง่ายที่สุดนะครับเราก็เลยตัดสินใจใช้ช่องทางที่ทุกคนใช้อยู่แล้วซึ่งก็คือ LINE ใช่ไหมครับ 80-90% ของคนไทยเนี่ยใช้ LINE ไม่ต้องดาวน์โหลดแอปใหม่ไม่ต้องกรอกฟอร์มแค่ส่งข้อความส่งรูปส่ง location ก็แจ้งปัญหาได้แล้วนะครับพอส่งปุ๊บระบบก็รับเรื่องแล้วก็ส่งไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นอกจากนั้นเนี่ยเมื่อมีความก้าวหน้าประชาชนก็ได้รับแจ้งเตือนด้วยนะครับนี่คอนเซปต์ง่ายๆของ Traffy Fondue พอ ในปัจจุบันเนี่ย มีการใช้งานแล้วมากถึง 16,800 หน่วยงานนะครับ รับเรื่องไปแล้วมากกว่า 1.2 ล้านเรื่องนะครับมีหน่วยงานทั้งอบต.เทศบาลนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติทุกสน.อยู่ในระบบ Traffy Fondue นะครับกสทช.กระทรวงอุตสาหกรรมทุกส่วนราชการนะครับกระทรวงท่องเที่ยวกรมควบคุมมลพิษและหน่วยงานระดับกรมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่อยู่ในระบบ Traffy Fondue นอกจากนั้นนอกจากกรุงเทพมหานครที่เราได้ยินเนี่ยยังมีอีก28จังหวัด ที่ใช้ Traffy Fondue โดยการขับเคลื่อนของท่านผู้ว่า เริ่มตั้งแต่นครราชสีมาอุบลราชธานี และล่าสุดทีมเราเพิ่งไปอบรมให้กับจังหวัดระนองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ การใช้งานทุกส่วนราชการเนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าไม่ว่าเราจะไปเจอปัญหาเรื่องอะไรก็ตามในจังหวัดนั้น เราแจ้งไปปุ๊บจะมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและมาแก้ไขทันที ถ้าเขาไม่แน่ใจว่าเป็นของไหนเขาจะส่งต่อกันจนกระทั่งสุดท้ายได้รับการแก้ไข นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ Traffy Fondue ที่ผ่านมา ตอนนี้ Traffy Fondue ใช้มา 28 จังหวัดแล้วเนี่ยครอบคลุมพื้นที่ของประชากรไปประมาณ 31.7 ล้านคนนะครับ หรือประมาณ 48% ของประชากรทั่วประเทศเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็กับทีมก็ภูมิใจมากๆนะครับ มีสิ่งที่น่าสนใจก่อนที่จะใช้ AI เนี่ยเราพบว่าอย่างนี้ครับ ก่อนที่ใช้ Traffy Fondue ตอนใช้ Traffy Fondue แรกๆเนี่ยเราพบว่าการแก้ไขปัญหา 1 ปัญหาเนี่ยนะครับใช้เวลามากถึง 2,500 ชั่วโมง ตีเป็นเรื่องตัวเลขง่ายๆ คือประมาณ3 เดือนนะครับ หลังจากใช้ Traffy Fondue ไปประมาณ 2 ปีครึ่ง เราพบว่าตอนนี้การแก้ไขปัญหา 1 ปัญหาเนี่ยใช้ค่าเฉลี่ยเพียง 23 ชั่วโมงเท่านั้นเอง หรือเร็วขึ้นถึง 117 เท่านะครับ และตัวเลขที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือ ประชาชนเนี่ยแจ้งเรื่องนอกเวลาราชการมากถึง 59% เพราะอะไรครับ เวลาที่เรากลับบ้าน เรากำลังหงุดหงิดกำลังเดินกลับบ้านกำลังเดินกินข้าว นั่นแหละเวลาที่เราเจอปัญหา นั่นคือเวลาที่เราได้แจ้งเรื่องนะครับ เพราะเมื่อระบบเปิดเนี่ยคนก็กล้าพูดมากขึ้น คนกล้าบอกเรามากขึ้น ที่พอเราจินตนาการว่าตอนนี้เรามี 1.2 ล้านเรื่องในระบบนะครับ ข้อมูลก็มาอย่างเยอะแยะเลย อันนี้ก็จะกลายเป็นบทบาทของ AI ที่จะมาช่วยเติมเต็มให้ระบบเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้น อย่างแรกนะครับ AI ก็จะช่วยวิเคราะห์ ปัญหานะครับ ว่าเรื่องที่เข้ามาเนี่ยสรุปแล้วปัญหาคืออะไร บางทีไม่ชัดเจน บางทีพูดสั้นๆนะครับ ช่วยตรวจสอบช่วยวิเคราะห์ปัญหา บางครั้งช่วยสรุปปัญหา เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่ามีการช่วยดูถ้อยคำที่ไม่สุภาพ ดู ความเป็นส่วนตัวใน PDPA ด้วย ดูอารมณ์ของผู้แจ้งด้วย และก็ถึงขนาดแนะนำแนวทางในการแก้ไขปัญหา หรือประเมินการแก้ไขปัญหานั้นว่าถูกใจผู้แจ้งหรือไม่ อย่างในภาพนี้จะเห็นว่า อันนี้ภาพจริงเลยครับ ท่านที่มีมือถือสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ bangkok.traffy.in.th ได้เลย ทุกเรื่องทั้ง 1.2 ล้านเรื่องเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาดูแบบนี้ได้นะครับ อย่างเช่น คนแจ้งแจ้งเข้ามายาวๆนะครับ AI จะช่วยสรุปปัญหาให้นะครับ หลังจากนั้นจะค่อยวิเคราะห์ความต้องการของผู้แจ้ง ช่วยคัดแยกประเภทปัญหาให้นะครับ อย่างเช่นรูปนี้ อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจก็คือฟีเจอร์ที่ช่วย ตรวจสอบข้อความที่ไม่สุภาพ ประชาชนเนี่ยบางครั้งก็แจ้งด้วยอารมณ์เพราะเขาเดือดร้อนจริงๆนะครับ AI ก็สามารถที่จะช่วยตรวจสอบข้อมูลทางด้านซ้ายนะครับรถจอดเกะกะทุกวันเป็นเวลากว่าเดือนเป็นเวลาเดือนกว่าแล้ว ถ้ามาดูทุกวันไม่ส่งปิดเรื่องแบบส่งๆขอไปทีป่านนี้ก็จะไม่มีปัญหาแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะกลายเป็นข้อความด้านขวา ซึ่ง AI ช่วยนำเสนอให้ช่วย และประชาชนก็ยังมีสิทธิ์เลือกว่าเขาจะส่งแบบที่ AI แนะนำหรือส่งแบบเดิมที่เขาตั้งใจก็ได้นะครับ นอกจากข้อความ AI ก็ช่วยตรวจจับภาพที่ไม่เหมาะสมได้ ไม่ว่าจะเป็นภาพหน้าคน หรือภาพที่ไม่ควรจะอยู่ในระบบนะครับ AI สามารถตรวจได้ แล้วก็แจ้งเตือนผู้ส่งว่าเฮ้ยเราพบ ข้อความหรือรูปภาพที่ไม่เหมาะสมนะ คุณจะส่งรูปนี้จริง ๆ เหรอนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราดูในหลังบ้านเนี่ยเขาก็จะไปแก้รูปนะครับ เบลอหน้า ลบหน้าไป แล้วก็ส่งกลับมาอีกทีนะครับ นอกจากนั้นอย่างที่ผมเรียนแจ้งว่า AI ยังเป็นไปมากกว่าการรับเรื่องนะครับ ยังช่วยวิเคราะห์ปัญหาว่าปัญหาที่แท้จริงเนี่ยคืออะไร อันนี้รูปตรงกันนะครับ ปัญหาฝาเปิดไว้AI จะวิเคราะห์เลยว่าฝาท่อเปิดไว้นะครับที่ลาดพร้าวซอย 8 นะครับสร้างความเสี่ยงต่อประชาชนอาจจะพลัดตกหรือสะดุดล้มลงไปได้นี่ AI วิเคราะห์ให้นะครับบ่งบอกถึงการบำรุงรักษาที่ไม่ทั่วถึง และอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ วิเคราะห์สิ่งที่ประชาชนอยากให้แก้ฝาท่อต้องปิดให้สนิทปลอดภัยไม่เป็นอันตรายแต่ผู้เดินถนนนี่ AI แนะนำอีก 3 ข้อดังนั้นแนวทางที่แก้ไขปัญหาทำอะไรบ้าง รีบส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบและปิดฝาอย่างรวดเร็วที่สุด ซึ่งเป็นรูปด้านขวา นั่นคือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำนะครับ นอกจากวิเคราะห์ เป้าปัญหา วิเคราะห์เป้าหมาย วิเคราะห์แนวทางการแนะนำก็วิเคราะห์ตัวชี้วัดให้ด้วยว่า ระยะเวลา การแก้ปัญหานี้อะไรที่คือตัวชี้วัดความสำเร็จของการแก้ไขปัญหานี้ และเมื่อการแก้ไขปัญหาเสร็จ AI ก็วิเคราะห์ให้อีกว่าการแก้ไขปัญหานี้ เป็นอย่างไรบ้าง อันนี้เขาบอกว่าแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ใช้เวลาเพียง 1 ชั่วโมงเศษ ตอนนี้เราปิดฝาท่อในเวลา 1 ชั่วโมงนะ ผมว่าน่าภูมิใจมากๆเลย ปัญหาได้การแก้ไขอย่างสมบูรณ์ ฝาท่อปิดสนิท การดำเนินงานของเจ้าคล่องตัวประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดีนะครับ สุดท้าย เราช่วยประชาชนมาเยอะแล้ว เราช่วยเจ้าหน้าที่ด้วย เมื่อเจ้าหน้าที่ต้องตอบกลับประชาชน AI ช่วยแนะนำข้อความที่หลากหลายตามมิติต่างๆ ช่วยตอบกับประชาชนว่าจะตอบรับทราบปัญหาทำอย่างไร แก้ไขเบื้องต้นทำอย่างไร แก้ไขปัญหาระยะยาวทำอย่างไร อันนี้เป็นร่าง พอคนกดเลือกปุ๊บสามารถแก้ไขต่อได้นะครับ แล้วเรามีอีกหลายโครงการที่ให้ AI ช่วยประเมินผลกระทบนะครับ เดี๋ยวจะออกมาน่าจะสัปดาห์หน้านะครับ ที่สามารถที่จะบอกเลยว่าทุกครั้งที่มีปัญหาถูกแก้ไขเนี่ยเกิดผลกระทบกับคนเท่าไหร่ เกิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจและสังคมเท่าไหร่ และเกิดผลกระทบอย่างอื่นอีกเท่าไหร่ เดี๋ยว อีกสักสัปดาห์2สัปดาห์น่าจะเสร็จนะครับ สุดท้ายนี้ก็บอกว่าตอนนี้ เราไม่ได้มีแค่เครื่องมือแก้ไขปัญหา แต่เรามีเครื่องมือที่ทำให้เมืองเนี่ยฟังเสียงของประชาชนจำนวนมากได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้เมืองที่พัฒนาขึ้น ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณดร.วสันต์กับ NSTDA Showcase Traffy Fondue ค่ะ